สวัสดีคร
สวัสดีคัรับวันนี้อยู่กับพีท
บ
MK Motor Trade แล้วก็
แล้วก็เซลบูมครับผม
เซลบูมมาวันนี้เรามี
รถใหม่มานำเสนออยู่
มานำเสนอ 2คัน
2 คันเป็น Honda Accord ทั้งคู่เลย
นะ ใช่ต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Honda Accord ไม่ควรพลาดนะ
ใช่ครับผม
วันนี้คุณภูมิเอาอะไรมา
Honda Accord ตัว Japan หรือ G8 นี่เอง
โอ้ ตัว limited
ใช่ครับผมนำเข้าทั้งคันตัวนี้
นะ นำเข้าทั้งคัน
ประกอบนอก
นะ เฉพาะปี 12 13 เท่านั้นที่จะมีนะปี 12 เท่านั้น
ใช่ครับผม
นะช่วงนั้นคือ Honda เนี่ยส่งรถไม่ทัน
ใช่ครับผม
เลยต้องนำเอาตัว Honda Inspire หรือ Honda Accord ตัว
ใช่ครับ
Japan นี่เข้ามา
ใช่ครับผม
นะของเราเป็นตัว 2.0
ใช่ครับผม 2.0
2.0 Japan นะฮะ
และที่สำคัญสีขาวเป็นสีที่ค่อนข้างหายากอยู่แล้วด้วย ยังไงก็เดี๋ยวเราลองมาดูกัน แล้วก็ของคุณพีทมีอะไรบ้าง
มาดูกัน ของผม G9
G9
G9 คือ Gen 9 เองนะครับ 2.0 EL ปี 2013 นะ โอ้ต้องบอกว่า กินกันไม่ลง
แน่นอน
นะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ของผม ท็อปเหมือนกัน 2.0 เหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะแต่เป็น Gen 9 ของคุณท็อป
ครับ
2.0 แต่เป็น Japan
ครับผมเป็นตัว G8 Japan
เดี๋ยวไปดูผมก่อนดีกว่า
เรามาดูของคุณพีทกันดูก่อน มา
มานี่ดูจากเลยด้านหน้านะของผมเนี่ยมาในเชนใหม่เลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็น LED projector นะครับนี่มี2หลอดกลมๆเลยนะ LED เป็น ไฟ daytime นะฮะ คือหล่อเลยหรูเลยนะต้องบอกว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารคุณบูม
ใช่ครับผม
นี่ นะสวยๆสีขาวมุกเหมือนกันนะ ตัวนี้ได้ยาได้แม็กใหม่นะอันนี้แม็กอะไรบูม อันนี้แม็กอะไร
น่าจะ ตัวนี้
เป็นแม็กยี่ห้ออะไรเป็นแม็ก ชุดนี้ผมเห็นบ่อยนะใน Honda
ครับผม
เนาะเป็นแม็ก
ตัวนี้
Eagle Hawk หรือเปล่า เนาะหน้ามานี้แต่ก็สวยอยู่
ครับผม
นะคือสไตล์แบบว่า
เป็นแม็กขอบ 18ขอบ 18
ขอบ 18
ล้อเดิม
ไม่ใช่ VP แต่เป็นสปอร์ต
ใช่ครับผม
นะ คือมันแต่งสวยนะผมว่านะ
สีก็ดูสุภาพค่อนข้างไปทางสุภาพหน่อย สุภาพนิดนึง
นะฮะ คือ คันนี้ต้องบอกว่า จัดได้เต็มไหมจัดได้เต็มนะผมว่านะ
ใช่ครับ
อันนี้จัดได้เต็มคือฟรีดาวเลย
ครับผม
นะใครที่แบบว่า
ลูกค้าเครดิตดี
เครดิตดีอยากได้รถแบบไม่ต้องออกเงินก็มาจัดกับเราเราดันให้ได้เลยนะสำหรับคนที่ชอบ
ใช่ครับผม
Accord นะ 2.0 นะตัวนี้นะ
ครับแล้วมีอะไรอีกบ้างครับคุณพีท
มาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังนี่ก็จะเป็นในเรื่องของ ออปชั่นดูไฟท้ายก็ดูหรูหราขึ้นนะ
ใช่ครับ
เป็น LED ด้วยเห็นไหม
ทำใหม่ใช่
LED หมดเลยนะเนี่ยนะเป็นหลอด LED ดูเหมือนข้างในเนี่ยมีเล่นลวดลายด้วยมีลูกเล่นนะ เนี่ยดูหรูหรานะแบบสัญลักษณ์ Accord เซนเซอร์4ตัว มีกล้องด้วยนะฮะมีกล้องด้วย
กล้องถอย
มีกล้องถอยขณะถอยนะฮะ นี่ รถเดิมๆแล้วตัวนี้สีสวยๆเลยนะ สีสวยๆเลยนะสีขาวมุกเนี่ยโห ค่อนข้างที่จะดูหรูหราพอสมควรนะ
ข้างในภายในดำ
เฮ้ยด้านในผมได้ภายในดำด้วย
ภายในดำนะครับผม
นี่นะฮะสีขาวภายนอกเป็นสีขาวมุก
ภายใน
ภายในได้เป็นสีดำ
เบาะหนัง
เบาะหนังด้วยนะโอ้ดู
เบาะปรับไฟฟ้า
เบาะ
คุณพีชใช่ไหมใช่ไหมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย
ของผมคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะนี่เจน9นะฮะ ของเรานี่ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนะ
หมื่นกว่า
หมื่นนิดๆอ่ะ
หมื่นนิดๆครับ
นะเนี่ย
ดูภายในโห ใหม่มาก
นี่เอางี้คุณบูมไปนั่งแล้วนั่งตรงฝั่งซ้ายไปเป็นผู้บริหาร
ได้
ตำแหน่งผู้บริหารนะเดี๋ยวให้ดูนั่งเนี่ยอ่ะ บูมเข้าไป นะฮะ Accord เนี่ยมันเป็นรถผู้บริหารนะนี่เป็นไง ปรับเองได้ไหมบอก
กว้างสบายมากครับเนี่ย
ปรับเองได้ไหม
ได้ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวนี้ตัวบอก
คือตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งผู้บริหารเลย ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตำแหน่งผู้บริหารนี่ก็ปรับ
ภายในก็ค่อนข้างกว้างมากดูนั่งสบาย
เบาะได้นะ ปรับเบาะได้ โอ้โห นะฮะอันนี้คือเด็ดๆเลยนะ
ใช่ครับ
กว้างมากเลยเนาะ
กว้างมากนั่งได้แบบยืดขาสบายมาก
มาเดี๋ยว ลองสตาร์ทเครื่องหน่อย นะฮะ แอร์ออโต้ จอ2ชั้น3ชั้นโอ้โห เนี่ยหรูหรามากนะ ไม่150,000เองนะคันนี้เนี่ยคุณบูมเนี่ยของผมเด็ดไหม
น้อยมาก
ดูจอนะฮะ ลิงก์กล้องหลังด้วยนะมั้ง มี ไกด์
เซนเซอร์ถอย
พร้อมเส้นกะระยะแล้วก็
กล้องหลัง
วิเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วย นี่ ภาพทั้งเสียงชัดโอ้โหสุดยอด นี่เห็นไหม โอ้โห จอกล้องพร้อมนะฮะ คือความหรูหราไม่ว่าจะตำแหน่งคนนั่งคนขับ นะฮะคันนี้
ตอบโจทย์
คือตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์ถือว่าตอบโจทย์
เนี่ยด้านหลังเดี๋ยวเห็นไหมด้านหลังเนี่ยอ่ะ เห็นไหม นี
ตัวกั่นแดดตัวนี้
ผมไม่อยากให้คุณบูมร้อนเนี่ยผมจะให้สบายสบายเป็นส่วนตัวเลย
ขอบคุณมากครับคุณ
ด้านข้างเนี้ยผม เอาขึ้นได้อีกนะคุณบูม ม่านด้านข้างอ่ะหิ้วขึ้น นี่เป็นส่วนตัว นั่น เป็นไงล่ะทีนี้นักข่าวไม่ต้องไปรุมคุณบูมแล้วนะ ทีเด็ดไหม
โอเค
เห็นไหมมีม่านมีอะไรให้เรียบร้อย นะอ่ะตรงนี้ สมมติว่าคุณบูมเป็นผู้บริหารคุณบูมอยากจะหยิบของด้านหลังนี่ไม่ต้องใช้ผมนะ
ก็ต้องหยิบเองได้
หยิบเองได้เลยเห็นไหม
สามารถเปิดเข้าไปหยิบด้านหลังได้
นี่
ตรงนี้
นี่คือ Honda Accord นี่ นะหรูหราไหมล่ะ
เป็นที่วางแก้ว
เป็นที่วางแก้วด้วยนะที่เคลียร์บุหรี่มีมา
ลายไม้ถ้าสังเกตดีๆตรงนี้จะเป็นลายไม้นะครับผม
ลายไม้แอร์ด้านหลังปรับนะ แอร์ด้านหลังมี นะมีที่เคลียร์บุหรี่ให้สำหรับคุณบูมด้วยชอบดูบุหรี่ ไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องเคลียร์นี่เห็นไหม
สำหรับคนที่สูบบุหรี่โอเค
ทั้งสองข้าง
ซึ่งรถใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคุณพีทนะ
ไม่ค่อยเห็นแล้ว
ไม่ค่อยเห็นแล้วรถที่สูบบุหรี่อยู่ภายในรถเนี่ย
เพราะว่า สมัยก่อนต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรผู้บริหารเป็น ระดับเสี่ยระดับเจ้าพ่อ
ชอบสูบบุหรี่
ดูบุหรี่ด้วยเท่ๆ นะทุกวันนี้บุหรี่ไฟฟ้าไหม <laughs> บุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
บุหรี่ มา
มาดูด้านในต่อมาดูด้านหน้าต่อมา มาดูด้านหน้าต่อ นี่ นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะไล่จากพวงมาลัยไปเลยนะตัวนี้นะครับเป็น ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดไฟหน้าออโต้ปรับน้ำฝนออโต้ นะครับตัวนี้นะ
อ๋อพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับคุณ
เป็น multifunction multifunction ทั้งหมดเลย นะครับและยังมีโหมด econ ด้วยนี่คือโหมดประหยัด
เพิ่มความหรูหราเนี่ยเห็นไหมพวงมาลัยเป็นลายเหมือนเป็นลายไม้นะเห็นไหม
ใช่ เนี่ย นะครับ หุ้มหนัง Nappa จับกระชับมือนี่เห็นไหมสวยหรูเลย
แดงคอนโซลเลยนะคุณพีชนะ
ใช่คือ ลายไม้แบบนี้มันดูดีมากต้องบอกว่าสวยแล้วก็เนี่ยเบาะผมยังมีปรับได้2
ใช่
memory 2ตำแหน่งด้วยนะ memory seat นะครับ เนี่ยผมเซตไว้เลยโต๊ะสลับผมเลย1 2ตำแหน่งอาจจะแบบว่าผมขับบ้างอย่างเงี้ย คนอื่นขับบ้างผมชอบตำแหน่งหนึ่งผมก็จะกด1มันก็จะไป1เลยอย่างเงี้ยมันเซตได้ memory 2ตำแหน่งกุญแจ2ดอกครบนะผมนะนี่
มีสำรองให้โอเค
นะครับ book อยู่ครบคู่มืออยู่ครบนี่นะครับ นะใครสนใจนะคันนี้เหมือนเดิมนะช่องทางการติดต่อนะผมขายเลยนะครับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับอยากได้แบบหรูๆอยากได้แบบสวยๆแบบนี้ นะคือผมขับอย่างนี้ไปผม ไม่ต้องกลัวใคร
ปรามาสหรืออะไร
มาข่มผมเลยนะมาปรามาสผมเลยนะ
ครับผม
นะฮะ แต่ราคาไม่แรงนะราคาผมเท่าอีโคคาร์เลยนะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับคุณพีท
ตัวนี้ห้านิดนิด5
คันนี้เปิด
นิดๆครับนะเปิดเบาๆ
เป็นไปได้ครับรถขนาดนี้เอามาขายราคา
มาเลยนะครับ MK Motor Trade ผมจัดให้นะครับผ่อนหมื่นนะครับผ่อนหลักหมื่นเนี่ย นะตัวนี้นะครับมาเลย นะครับเดี๋ยวไปดูของคุณบูม นะของคุณบูม
โอเค ผมเป็น Accord G8 Gen 8 แต่ว่าเป็นตัวนอก จะค่อนข้างแบบว่าหายากหน่อยในประเทศไทยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแตกต่างของสองรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันมาคุณพีทมา
ใช่ ไปดูของคุณบูมไป นะครับ
โอเค เดี๋ยวราคานี้เรามาดูกันตัว Accord ของผมดูบ้างเป็นตัว Gen 8 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้กับตัวของคุณพีทมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เราตามมาดูกัน โอเค เดี๋ยวราคานี้เรามาดูกันตัว Accord ของผมดูบ้างเป็นตัว Gen 8 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้กับตัวของคุณพีทมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เราตามมาดูกัน
มาดูนะครับ
เริ่มจากภายนอกก่อนเลย ข้างหน้ารอบคันมีสเกิร์ตมาเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วทำให้มันดูแบบ
ชุดแต่งคุณรอบคันนี่นะ
ชุดแต่งรอบคันเลยครับผมแล้วก็ล้อ
โอ้ล้อเข้าลายพี่นะสวยเลยนะ
ถูกเปลี่ยนเหมือนกัน ใช่ครับผมเป็นล้อลายสีเงินดำก็ค่อนข้างดูดีมากสำหรับลงตัวสำหรับตัวรถสีขาวแล้วก็ล้อ
มันตัดกันดี
ใช่กับล้อลายนี้
มันตัดกันดีนะฮะ
โคมไฟ เรามาดูที่โคมไฟกัน
เป็น high beam high beam
ถูกต้องยังใหม่มากแล้วโคมก็ยังแบบใสกิ๊กสภาพนี้ด้วยรถ
คือสภาพนี้ต้องบอกว่ากิฟมากนะ
หายากมากครับคุณพิษ
แล้วเป็นตัวนอกด้วยตัว Japan ด้วยงานประกอบนี่ต้องยกนิ้วให้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมทุกจุดจริงๆญี่ปุ่นเราตรงนี้เราการันตีได้อยู่แล้วเราเชื่อใจเขาได้อยู่แล้วว่างานประกอบเขานี่ค่อนข้างเนียนมากลองดูรูปทรงภายนอกเป็นรถที่ผมถือว่าก็ยังไม่
นะ การันตีได้ นะครับ ไม่ได้เก่า
ได้เก่าไม่ได้ดูแบบว่ามันเก่ามากเท่าไหร่
ใช่ คือเป็น rare item แต่ก็ไม่ได้เก่านะแต่ก็หายากสภาพแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
นะ
เราลองมาดูรอบ
ชมเชื่อคุณเชื่อคุณตัวนี้นะครับ
รอบรอบคัน เห็นไหมครับดู
ออกสปอร์ตหน่อยเนาะ
ใช่
ดูมันใหญ่กว่ารถ
ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง
G9 ของผมนะดูภาพรวมนะ
มันใหญ่กว่ามันจะดูค่อนข้างใหญ่กว่าใช่ครับผม
มันใหญ่กว่าด้วย เนี่ยผมชอบมันหนึ่งของคุณ
ถูกต้องนี่ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ตัวประเทศไทยของถ้าเป็นตัวที่ประกอบไม่มีนะครับผมซันรูฟจะไม่มีตัวนี้อันนี้คือจะเป็นตัวของ
นะ ไม่มีเลย นะไม่มีเลย
Japan เท่านั้นที่ถึงจะมีซันรูฟได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับภายในว่า
ใช่ เรามาดูกัน
มิติในรถมันจะเป็นยังไง
ใช่
มาดูรอบคันก่อน
โอ้ดูมือเปิดคุณ มือเปิดคุณออกแบบ
โครเมียม
ดูออกแบบมาได้ดูนี่สวยนะ
โครเมียมถูกต้องเพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นสีขาวตามสีรถอันนี้จะเป็นโครเมียมเพิ่มขึ้นมา
นะ อ่า ใช่ใช่
นี่ดูรอบคัน
สวยสวยเลยเส้นสายเดิมเลยนะ
และมีแก๊ปหลังทำให้มันดูลงตัวดูรถที่มันลงตัวมากขึ้นดู
ใช่
เห็นไหมปกติจะไม่มีนะครับตรงนี้คุณพีท
ใช่อันนี้มันคือเป็นแบบ ducktail เนาะ
ใช่ครับผม
นะ ducktail มันก็เพิ่มความสวยงามขึ้นมิติของรถขึ้น
เซ็นเซอร์ถอยเรียบร้อยครบเรียบร้อย
จ่ายยาได้ 4ตำแหน่งนะ
ถูกต้องครับผม
ทำเป็นเหมือน diffuser ท่อคู่นะแต่ท่อเดี่ยวนะ
ท่อเดี่ยว
ท่อเดี่ยวท่อเดี่ยวโอเค
ดิฟข้างหลังอาจจะดูเหมือนท่อคู่แต่ว่าเป็นท่อเดี่ยวนะครับผมของเดิมมันเดิมสนิท
โอเค แต่ตัวนี้ผมเห็นเขาไปแต่ง VP โคตรโคตรเท่เลยนะ
อ๋อใช่ครับคุณพีทส่วนใหญ่
เนี่ยผมชอบไฟท้ายนะตัวนี้ไฟท้ายมันสวยด้วย
นิยม ตัวนี้นิยมเอาไปทำรถ VIP มาก ใช่เพราะว่า
ไปแต่ง VIP
ภายในมันค่อนข้างจะว่างแล้วก็โออาแบบสบายแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน
กับกว้าง มาเดี๋ยวผมเป็นผู้บริหารบ้างตอนเนี้ย
ได้คุณพีทเชิญให้คุณพีทลองนั่งดูก่อน
นะ มา โอ้โห
เป็นไงบ้างครับคุณพีท
โอ้โห โอ้โห
เป็นไงบ้าง
โคตรนั่งสบายเลยอ่ะ นะฮะ คือเบาะเนี่ยมันรู้สึกเป็น VIP เลยนะ
นุ่มเบาะหนัง
นุ่ม นะคือเดินทางไกลผมมีหลับอ่ะ
ความ กว้างขวางแน่นอน
ว่างแน่นอนนะฮะ
เดี๋ยวผมมาขึ้นทางฝั่งนี้เดี๋ยวผมเปิด มาดูทั้งฝั่งตัวด้านหน้ากัน อย่างที่ผมบอกครับคุณพีทตัวคันนี้ความพิเศษของมันคือ ตัวซันรูฟมาเห็นไหมเวลาคนนั่ง
โอ้ เนี่ย
มิติรถมันจะดูค่อนข้างดีมากดู
ใช่มันไม่อึดอัดนะของคุณเนี่ย
ครับผม
ด้วยสีของรถ
มันดูกว้าง
และก็สีของภายในมันเป็นแบบนี้
ใช่เป็นสีครีมมัน
เป็นสีครีมมันก็เลยทำให้เราแบบกว้างขึ้นไปเรื่อยเออไม่อึดอัด
ใช่ครับ รถมันดูกว้างขึ้นถูกต้องภายในห้องโดยสารมันกว้างมากขึ้น
อ่า
ทีนี้ดูภายดูคอนโซลยังเนี้ยบยังนี่ครับลายไม้คลาสสิก
โอเค ลายไม้แบบคลาสสิกของคุณนะ
ใช่ทั้งสองฝั่งเลยยันคอนโซลนี่เลย เห็นไหมครับมีที่เก็บ ที่วางแก้วแล้วก็ตัวชาร์จ USB ทุกอย่าง
คือการออกแบบเขาโอเคเนาะ
ใช่ครับผม
นะฮะคือต้องยอมรับว่า Honda นี่เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดหลายๆอย่าง
ทุกๆเรื่อง
นะครับภายในเขาต้องยอมรับว่าเขาได้รับรางวัลหลายๆอย่างหลายๆรุ่นที่เขาออกแบบ
ยิ่ง คุณพีทลองดูที่ไมค์ก่อนไมค์คันนี้นะครับยังแสนกว่าอยู่เลยแสนนิดๆแสน
เอออันนี้การันตีด้วยนะไม่แท้ครับ
ไมค์แท้นะครับผมญี่ปุ่นทั้งคัน
นะ ใครที่ สนใจนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่ามาดูได้เลย
ครับผม
น็อตไม่ขยับทุกจุดเลยเท่าที่ผมดูมานะ
ทุกตัว น็อตเดิมทุกตัวครับผม
น็อตเดิมนะฮะ
ปกติขายกัน 550,000 ผมไม่ขายคุณพีทราคานี้ผมไม่ได้ขาย
อ่ะ
ผมขายอยู่ที่ 499,000 ใครสนใจลองเข้ามาดูที่เต็นท์ MK Motor Trade ดูนะครับผม
จัดไป เนี่ยผมแอบเห็นแป๊บนึง
อะไรครับอะไรครับคุณพีท
แอร์แบ็กคุณ7ใบเลย
ถูกต้องอันนี้ใช่
ฝา
รอบคันนะครับแอร์แบ็กคันนี้ทั้งฝั่งนี้ฝั่งผู้โดยสารด้านหลัง ทั้งหมดเลย
ได้เป็นม่านด้วย
ใช่ครับผม
คือระบบความปลอดภัยของตัวนอกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ
เขา safety เพราะว่าเขาจะตัวนี้คือเรา
อันนี้คือ
นำเข้ามาทั้งคันไงคุณพีท
ใช่ต้องบอกว่ารถปี 12
ถูกต้อง
รถปี 12 ระบบมันเหมือนกับมันล้ำมาถึงปีปัจจุบันเลยนะ
ใช่ครับผมแล้ว
ครับเหมือนว่าคิดเผื่อไว้
เขาก็ไม่ได้ตัด option อะไรออกไปเพราะเป็นรถนำเข้ามาทั้งคันอยู่แล้ว
อ่า นะครับ
ทีนี้เราลองมาดูรายละเอียดกันเนี่ยครับ เห็นไหม
โอเคนะข้างบนก็โอเคนะครับ คือสวยนั่งสบายทั้งเบาะคนขับเบาะคนนั่งนะ
ไม่ค่อยต่างกันด้วยครับอาจจะมีความต่างกันเล็กๆน้อยๆในบางจุดระหว่าง G8 กับ
อ่า อืม
G9 แต่ว่าถือว่าเป็นรถที่
อืม
จะเรียกว่า
แต่ถ้าว่านั่งสบายผมว่าตัวนี้ก็นั่งสบายนะ
ใช่ครับผม
ก็
คุณพีทลองนั่งดู เบาะปรับไฟฟ้านะครับผม
ปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางเหมือนกันเนาะอ่า
เป็นไงบ้างครับคุณพีทรู้สึกว่านั่งแล้วเป็นไงบ้าง
อืม เออมันโอเคมันคลาสสิกดีนะ
ถึงเจนจะต่ำกว่าแต่ก็ยังคงความสบายไว้เหมือนเดิม
เออ
นี่คือ Honda ครับผม
ใช่มันเหมือนกับมันล้ำมา
ใครที่มองรถรุ่นนี้อยู่อยากให้ลองเข้ามาดูที่เต็นท์ดูก่อนเต็นท์เราอยู่ที่ถนนอ่อนนุชนะครับแยกประเวศลงมอเตอร์เวย์มาก็เลี้ยวซ้ายมาก็จะถึงเลยยังไงลองเข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนรถตัวรถสวยมากครับผม
นะ ต้องบอกว่าวันนี้มีเป็นโชคดีเลยของลูกค้านะ
ครับ
มีทั้ง G8 G9 ให้เปรียบเทียบและที่สำคัญ
G9 ด้วยใช่
Limited
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ตัวนอก นะครับ
ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยทั้งสองคันเลยเพราะว่า เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยรถ
เพิ่งเข้ามานะครับ ทั้งสองคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเบอร์ที่เราขึ้นให้
ครับผม ด้านล่างนี้
นะครับด้านล่างหรือว่าช่องทาง YouTube Channel เลย
ทาง YouTube Facebook เราสามารถลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมทั้งที่
โทรเข้ามาได้เลย
MK Motor Trade
นะครับ
ครับผมยังไงวันนี้ผมก็กับคุณพีก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เอาไว้ ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วย
ฝาก ครับผม
นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ